คุณผู้ชมคะสำหรับกลุ่มเยาวชนสหกรณ์บ้านหนองบัวนะคะได้รวมตัวกันเริ่มจัดตั้งเป็นกลุ่มเมื่อปีพ.ศ. 2543 ค่ะเนื่องจากว่าเยาวชนในหมู่บ้านเป็นเด็กยากไร้มีปัญหาทางด้านยาเสพติดทางกลุ่มจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนและก็ได้ส่งเด็กเหล่านี้มาศึกษาต่อด้านจิตรกรรมไทยที่วิทยาลัยในวังค่ะเมื่อจบการศึกษาแล้วก็ได้มาร่วมกันดำเนินการเขียนลายไทยลงบนโถโบราณช่วยเสริมรายได้ในครอบครัวให้อย่างมากทีเดียวค่ะ
จบจากวิทยาลัยในวังช่างสิบหมู่ครับพี่ ตอนนั้นก็ชอบงานศิลปะก็เลยไปสอบที่วิทยาลัยในวังช่างสิบหมู่มาครับก็เลยจบออกมาก็เลย ตอนจบออกมาตอนแรกก็ พวกอาจารย์ก็ให้ไป เขียนงานที่วัดพระแก้วก็เลย ชอบงานศิลปะพอดีครับพี่ก็เลย พอดีเรียนก็เลยแบบ ก็เลย กลับมาที่บ้านมาทำเขียนลายเบญจรงค์มั่งลองดูครับพี่ ตอนนั้นกลับมาที่บ้านพอดี มีรุ่นพี่อยู่ที่นี่เขียนทำเบญจรงค์อยู่ก็เลยมาลองฝึกเขียนลายกับเขาดูครับพี่ครับ ที่ธรรมกา ก็เลย เหมือนว่าเราไม่ไปทำอย่างอื่นมารวมกลุ่มกันเขียนลายอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับในชุมชนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตอนนี้ผมมีเฉพาะกลุ่มหมู่25 คนครับผมแล้วก็ชักชวนเพราะว่าพวกนี้เราจ้างเป็นเงินมันมีเงินมาจูงใจไงเพราะว่าใช่ไหมครับเราก็เราจ้างไปชิ้นงานถ้าคุณขยันคุณก็ได้เยอะต่อวันต่อชิ้นงานถ้าคุณไม่ขยันคุณก็ได้น้อยอะไรประมาณนั้นนะครับพี่
ปัจจุบันกลุ่มนี้มีเยาวชนเข้ามาทำงานในกลุ่มกว่า 25 คน แต่ละคนก็จะได้รายได้คิดเป็นรายชิ้น สามารถนำงานกลับไปทำที่บ้านได้ค่ะ แล้วนำมาส่งให้กับกลุ่ม หลังจากนั้นก็จะทำการเผาจนได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์
เป็นคนที่ชอบเขียนนะพวกภาพครับก็ดีอะพี่มันไม่ต้องไป เหมือนว่าเราไม่ต้องไปออกไปเหมือนรับจ้างคือเป็นงานอิสระ คือเราทำมากก็ได้มากอยู่กับเราครับก็เอาไปทำที่บ้าน ก็ทำเป็นชิ้นงานนะพี่อย่างชิ้นนี้ก็ จะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทต่อชุดนะครับ คือเขียนเป็นอย่างนี้ยครับคือเขียนเสร็จแล้วก็ลงสี แล้วก็มาวนพร้อมขายอะพี่วันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณถ้าเกิดทำจริงๆนะจะประมาณเกือบ10 ชุดอะพี่ส่วนมากจะเป็นลายพวกที่เราทำก็คือเป็นลายไทย พวกจะคือพวกฝรั่งจะชอบก็คือเป็นงาน handmade คือเราเขียนได้เพราะถ้าเกิดเป็นเบญจรงค์จริงๆมันจะเหมือนตลาดมันจะตันอะพี่เต็มเพราะว่าที่ไหนมันก็จะมีเป็นเบญจรงค์ทั้งนั้น ก็คืออันนี้เราเป็นลายไทยก็คือมันจะแปลกกว่าเขา
สำหรับสินค้าเบญจรงค์ที่กลุ่มใช้มี 2 รูปแบบนะคะ คือเป็นของใช้และเป็นของโชว์ ลักษณะที่โดดเด่นก็คือลายไทยและลายรามเกียรติ์ที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มนี้ค่ะ นอกจากนี้พวกเขาก็ยังสามารถทำลวดลายได้ทุกชนิดทุกรูปแบบหลากหลายตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ
แล้วเด็กพวกนี้เขาเก่งพวกลายรามเกียรติ์จิตรกรรมไทยจิตรกรรมฝาผนัง ลายรามเกียรติ์ลายรดน้ำลาย เป็นลายไทยโบราณทั้งหลายแหล่นะคะ ลายไก่ลายดอกบัวลาย ทุกอย่างกินนารีกินนอน ราชสีห์คชสีห์ชิ้นเนี้ย ค่าเขียน นะคะค่าเขียนงานเนี่ยตกชิ้นละ20 บาท นะคะลงสี30 บาท เขาทำวันได้ตั้งหลายชิ้น นะไม่ใช่ได้ชิ้นเดียวได้หลายชิ้น ทีนี้ก็เงินก็เข้าบ้านไปสู่ครอบครัว ไปสู่พ่อแม่พี่น้องลูกภรรยา ก็ดีขึ้น มีรถมีบ้าน ตอนนี้เราก็ ทำออเดอร์ทุกอย่างทำตามคำสั่งของลูกค้าค่ะลูกค้าชอบแบบไหนชอบแบบนี้เราก็ทำให้เขาชอบลายคชสีห์ราชสีห์เอาทำให้คือแล้วแต่เขาจะสั่งนะคะ
เบญจรงค์ที่กลุ่มนี้ได้คัดสรรเป็นสินค้าโอท็อประดับ 4 ดาวของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ปัจจุบันส่งออกไปยังประเทศต่างๆ อันได้แก่อังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เยอรมัน ดูไบ และในประเทศแถบกลุ่มอาเซียนด้วย สินค้าที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือชุดถ้วยกาแฟค่ะ
จุดเด่นของกลุ่มก็คือพวกจะเป็นพวกถ้วยชามของใช้ในชีวิตประจำวัน จะซะมากกว่า ใช่ส่งออกด้วย ส่งอังกฤษก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ ออสเตรเลียก็ดอกกุหลาบ ถ้าส่งทางบรูไนก็เป็นลายน้ำทองลายน้ำทองอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย อันเนี้ยพี่มีออเดอร์บรูไนนะคะคือเราจะเน้น ของโบราณคือมันเป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วก็ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะเพราะว่าโรงเรียนที่นี่ ก็มาเรียนกับเราเราเป็นชั้นเรียนด้วยนะคะ เดือนเมษาเราก็จะเปิดให้เด็กมาเรียนค่ะเด็กโรงเรียนแถวๆเนี้ย วัดหนองบัววัด แถวๆนี้แหละค่ะวัดลำทรายวัดอะไรมาเรียนกันค่ะ ก็ดีกว่าเด็กไปเล่นสนที่อื่นนะคะ
กลุ่มเยาวชนสหกรณ์บ้านหนองบัวนี้ ได้สังกัดอยู่ในสหกรณ์การเกษตรเมืองกาญจนบุรีจำกัดค่ะ โดยได้รับการช่วยเหลือทางด้านต่างๆจากสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุน การตลาด การส่งเสริม และพัฒนาระบบบัญชี รวมถึงความเข้มแข็งของกลุ่มด้วยค่ะ
เริ่มประเดิมแรกเลยครั้งแรก คืออย่างนี้เด็กของเรานี่พ่อแม่เป็นสมาชิกสหกรณ์ อยู่แล้ว เพราะว่าของเรานี่พื้นที่เรานี่การเกษตร ทีนี้ก็พ่อแม่เด็กทุกคน เป็นสหกรณ์ ทีนี้สหกรณ์เห็นเด็กพวกนี้มีแววดี ก็เลยสนับสนุนให้จัดตั้งเป็นกลุ่ม ก็เรียกกลุ่มเยาวชนสหกรณ์บ้านหนองบัวตั้งตามทำเลที่ตั้ง แต่นี้เด็กพวกนี้นี่เขาพ่อแม่เขาเป็นเกษตร ทำงานเกษตรมีปลูกมันปลูกข้าวโพด เด็กในพื้นที่พ่อแม่ก็เป็นสมาชิกสหกรณ์ คนสหกรณ์มาดูงานมาอะไรก็เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าอ้าวสนับสนุนลงมา สหกรณ์เกษตรเมืองนะคะ ก็มาร่วม เอาละก็ดีอ่ะให้เงินปันผลทำเงินปันผลทำอะไรมาสอนบัญชีการ ประกอบธุรกิจในด้านนี้เลย ไปอบรมการทำบัญชีทุกอย่างทำให้หมด สหกรณ์นี่ ช่วยเหลือเรามาตลอด คือในระบบบัญชีในระบบ หุ้น นะคะ เราจะมีทุกคนทำบัญชีได้หมด เขาจะมาอบรมให้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอต่อมาก็ได้โรงเรือนอีกแสนกว่าก็ช่วยอีกสหกรณ์ช่วยสนับสนุนตลอด แต่นี้ถึงขั้นโกอินเตอร์ละน่าสหกรณ์เอาอีกอ่ะ ไปต่างประเทศนะคะ สนับสนุนให้ประธานกลุ่มเนี่ยไปญี่ปุ่น เขาก็ได้ไปอเมริกาเขาก็ได้ไปนะคะ สหกรณ์สนับสนุน ประธานกลุ่มมากแบบช่วยเหลือทุกอย่าง
ต่อไปก็ผมก็โครงการก็จะสร้างเป็นแบบ ศูนย์เรียนรู้คือว่าให้แบบนักศึกษามาทัศนศึกษามาดูงานที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็คือแบบว่าจะเชิญชวนแบบคนที่ต่างจังหวัดมาดูงานอะไรเงี้ยแบบว่าศึกษางานเขียนลายอะไรก็จะสอนให้เองครับพี่ก็อยากให้รุ่นน้องที่ว่า ยามว่างก็จับกลุ่มกันทำงานเป็นงานศิลปะอะไรอย่างนี้ก็ดีครับผมก็จะ มีรายได้เสริมในการเรียนต่ออะไรประมาณนั้น
พวกศิลปะอันนี้มัน คือมันต้องคนชอบคนรักจริงๆ เพราะว่านานวันนานวันนานวันมันจะหายไปแล้วพี่พวกศิลปะไทย ต้องมาดูแลกันเยอะๆหน่อยพี่